จะได้เปิดอยู่แล้วจะได้รายได้กลับเข้ามาอยู่แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฮ่องกงในขณะนี้เนี่ยนะครับประกาศตัดสินใจใช้มาตรการในการที่จะต้องกลับมาควบคุมสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ในฮ่องกงอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นการระบาดรอบที่ 3 การติดเชื้อของฮ่องกงเนี่ยนะครับถ้าเอาตัวเลขเฉพาะจันทร์ที่ 13 กรกฎาคมนะฮะฮ่องกงมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยสะสม 1,522 คนนี่คือตัวเลขของวันจันทร์นะฮะเพิ่มขึ้น 52 คนเมื่อวันจันทร์52เนี่ยมี 41 ที่ติดเชื้อในที่สาธารณะหรือฮ่องกงไม่ใช่เชื้อนำเข้า โอ้โห นี่เป็นอย่างนี้ใครก็กังวลแล้วครับนะแล้วในรายละเอียดบอกต่อไปด้วย 41 คนที่ติดเชื้อภายในฮ่องกงเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปหรือสอบสวนโรคได้โอ้โหยิ่งหนักเข้าอีกครับ สนับสนุนโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
มาถึงเรื่องของฮ่องกงนะครับโอ้โหนี่เขาเรียกว่า จะได้เปิดอยู่แล้วจะได้รายได้กลับเข้ามาอยู่แล้วก็ต้องปิดตัวอีกแล้วนะครับก็คือสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นะฮะแต่นั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสำหรับคนที่บอกว่ารู้จักกันดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฮ่องกงในขณะนี้เนี่ยนะครับนางแครีลัมซึ่งเป็นผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงจีนแผ่นดินใหญ่ ได้แถลงเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแล้วก็ประกาศตัดสินใจใช้มาตรการในการที่จะต้องกลับมาควบคุมสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ในฮ่องกงอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นการระบาดรอบที่ 3 คือฮ่องกงเขาใช้คำว่ารอบที่ 3 เลยฮะ เขาไม่มีคำว่ารอบที่ 2 แต่จริงๆก็อาจจะมีแล้วก็ได้หรือมันผ่านไปแล้วเราเองก็พยายามติดตามเรื่องนี้อยู่นะฮะแต่ว่าสื่อเนี่ยรายงานตรงกันหมดว่าการตัดสินใจใช้มาตรการตรงนี้เพราะมันเกิดการระบาดรอบที่ 3 ทีนี้ในรายละเอียดของการที่นางแครีลัมเขาแถลงไปนี่ก็บอกว่ามาตรการเดิมที่เคยใช้ตั้งแต่เจอการระบาดรอบที่ 1 และรอบที่2เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวมตัวของคนในที่สาธารณะการนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปรากฏว่ารอบที่ 3 จะมีความเข้มงวดหรือขันน็อตมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อป้องกันครับนะฮะเราพบว่ามาตรการต่างๆที่เขานำมาใช้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นการรักษาระยะห่างทางสังคมภายในตัวเมืองฮ่องกงหรือมาตรการในการจำกัดให้บริการของสถานที่สาธารณะต่างๆครั้งใหม่เนี่ยจะขันน็อตขึ้นมากๆเช่นนะฮะยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ มาตรการที่บังคับใช้ในฮ่องกงครั้งใหม่และมีผลแล้วนี่นะฮะ เขาบอกว่าผู้โดยสารที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะทุกรูปแบบไม่ว่าตอนนี้ ท่านจะใช้รถไฟฟ้าท่านจะขึ้นรถเมล์2ชั้นท่านจะขึ้นรถเมล์แบบชั้นเดียวหรือท่านจะใช้บริการแท็กซี่อะไรก็แต่ท่านต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะถ้าไม่ใช้ แล้วเจอตรวจจับ ปรับ 5,000 ดอลลาร์ฮ่องกงครับหรือปรับ 20,500 บาททันที มาตรการต่อมานะฮะห้ามร้านอาหารให้บริการนั่งภายในร้านห้ามเด็ดขาดนะฮะประเภท indoor sitting ห้ามเด็ดขาดนะห้ามตั้งแต่เวลา 6 โมงจนถึงตี 5 ของวันใหม่อันนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับต่อมาครับในกรณีที่นั่งได้จะให้นั่งได้แค่โต๊ะหนึ่งไม่เกิน4คนเท่านั้นนะครับนี่เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะฮะต่อมา สั่งปิดบาร์และสถานที่สาธารณะที่มีการรวมตัวของคนเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นยิม เลาช์คาราโอเกะสวนสนุกโอเชียนพาร์คและสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ปิดห้ามเปิดบริการนี่มันก็เลยไปถึงกรณีของตรงนี้ไงฮะว่าสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เนี่ย หลังจากที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่ใหญ่ที่สุดในรอบออร์แลนโดที่ฟลอริดาเพิ่งประกาศมาได้แค่2วันก็ต้องมาสั่งปิดดิสนีย์ที่ฮ่องกงอีกแล้ว แล้วกรณีของดิสนีย์ฮ่องกงเนี่ยนะครับ ปิดมาเป็นเวลานานนี่เพิ่งจะเปิดมาใช้เปิดให้บริการเพียงไม่กี่วันนี้ก็ต้องปิดตัวลงอีกแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าถูกจัดอยู่ในสถานที่สาธารณะที่มีการรวมตัวของคนเป็นจำนวนมากนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับกฎเกณฑ์ง่ายๆที่ใช้ได้กับทุกที่เลยทั้งตรอกซอกซอยถนนหรือว่าที่อะไรก็แล้วแต่ก็คือรัฐบาลฮ่องกงห้ามการรวมตัวของประชาชนหรือคนทั่วไปในที่สาธารณะก่อนหน้านี้ให้รวมตัวกันได้ถึงไม่เกิน50คนเพราะเป็นช่วงที่ผ่อนคลายแต่ตอนนี้กลับไปรวมตัวได้ไม่เกิน4คนเท่านั้นนะครับ คือการติดเชื้อของฮ่องกงเนี่ยนะครับถ้าเอาตัวเลขเฉพาะจันทร์ที่13กรกฎาคมนะฮะฮ่องกงมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยสะสม 1,522 คนนี่คือตัวเลขของวันจันทร์นะฮะเพิ่มขึ้น52คนเมื่อวันจันทร์ นอกจากนี้แล้วการเพิ่มขึ้นตรงนี้ด้วยจำนวนเพียงแค่ 1,522 คนเนี่ยฮ่องกงยังอยู่อันดับที่124ของโลก124ของโลกนะขณะที่ผู้เสียชีวิตของฮ่องกงสะสมอยู่ที่8รายเพิ่มขึ้น1รายด้วย ดังนั้นแล้วนี่นะครับ สิ่งที่น่ากังวลตรงนี้เนี่ยทำให้ทำไมต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นของฮ่องกงทราบไหมฮะ52คนที่ติดเชื้อวันจันทร์พอแกะตัวเลขลึกเข้าไปปรากฏว่าตกใจฮะ52เนี่ยมี41ที่ติดเชื้อในที่สาธารณะหรือฮ่องกงไม่ใช่เชื้อนำเข้า โอ้โห นี่เป็นอย่างนี้ใครก็กังวลแล้วครับนะแล้วในรายละเอียดบอกต่อไปด้วย41คนที่ติดเชื้อภายในฮ่องกงเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปหรือสอบสวนโรคได้โอ้โหยิ่งหนักเข้าอีกครับดังนั้นแล้วนี่นะครับจึงเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้บริหารของเกาะฮ่องกงต้องใช้ยาแรงออกมาเข็นกันขนาดนี้เนี่ยนะครับไม่งั้นแล้วเหนื่อยครับไม่สามารถจะทำให้อยู่ต่อไปได้จริงๆนะครับโอ้ตอนนี้สถานการณ์ทุกที่ มันจะเป็นรอบ2รอบ3ก็ คือถึงมันมีโอกาสขึ้นเกิดขึ้นอยู่เสมอครับซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้เมืองไทยนะว่าจะเป็นรอบ2หรือเปล่ากับกรณีที่ฐานอียิปต์แล้วก็ลูกทูตซูดานเนี่ยนะครับเราก็ได้แต่หวังนะครับว่าขอให้คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาร่างกายแข็งแรงหรือมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งหรือโชคดีนะฮะเชื้อไม่ลอยไปติดไม่สัมผัสก็แล้วกันนะครับมันพอจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะ